ซาเล้งคันแท้พี่น้องไปเบิ่ง ไปยากยากล่ะที่บากพี่น้อง ไปทางยากเลย โอ้โห โอ้โห ทางกระเต้นดึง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 พี่น้อง <laughs> โอ้ยลำบากไปนะ ย่างก็ย่างบ่ไหวไปก็ได้ขนาดขี่รถก็ยังยากอยู่พี่น้อง โอ้ย เห็นก็จะมันถอนเกียร์ยังเออได้อยู่นี่ค่ะฮอดถนนแล้วค่ะ
ไม่ถอนยังไม่ถอนเลยเพราะว่า
ฮอดถนนแล้วค่ะ ถนนถนนทางกลับไปหน้าพี่น้อง อันนี้ถนนไปบ้านค่ะ ถนนผ่านห้าเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดถนน เที่ยวเนาะค่ะเนาะนี่ก็สวนไรนาสวนผสมเพิ่นพี่น้องมึงค่ะ ค่ะเห็นบ่ สวนไรนาสวนผสมเพิ่นค่ะมีทุกอย่างทุกแนวค่ะต้นหญ้าต้นบักม่วง กล้วยเนาะค่ะเนาะ ทุกแนวทุกอย่างค่ะสวนไรนาสวนผสมเพิ่นค่ะ เพื่อน คุณนะค่ะ ไรนาสวนผสม มีดอกกระเจียวมีเออ หมากสีดอกสีดาเนาะค่ะเบิ่ง มีเบิดทุกอย่าง ใหญ่เบิดหรอ เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ใส่หน้าสวนผสมเพิ่นค่ะ งามบ่ค่ะเบิ่ง ว้าว นี่ค่ะไปบ้านค่ะไปบ้านเลี้ยงหน้าเสร็จแล้วก็ไปบ้านเนาะพี่น้อง กลับบ้านค่ะจนสิเพลแล้วพี่น้องใกล้เที่ยงแล้วค่ะแล้วนั่นเลี้ยงหน้าของค่อยแล้ว จนว่าสิเที่ยงจะค่อยเลี้ยงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะกลับบ้านกันจ้าเพื่อนเพื่อน เลี้ยงหน้าเสร็จแล้วกลับบ้านจ้า ชมวิวทุ่งนาสวยๆเนาะค่ะเบิ่ง สิบ้านเขาก็บ่ได้บ้านพี่น้องเอ้ยจะมันยากลำบากหลายบ้านเขาปีนี้ ย้อนว่าฝนดีค่ะพี่น้อง ก็เลยบ้านเขาบ่ได้มีแต่น้ำพี่น้องเมื่อวานแล้วก็บ่ดีค่ะเมื่อวานแล้วก็บ่เกิด เฮ็ดนาอยู่เฮ็ดยากค่ะ น้ำก็มีหม่องเป้งไปพี่น้องเอ้ยรถก็ลงบ่ได้บาด เฮ็ดนายากเป็นปีนี้ล่ะพี่น้อง ค่ะได้หน้าสวนผสมเพิ่นเบิ่งค่ะเบิ่งนี่ป่าป่ากล้วยป่าต้นไม้ต้นไหลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมค่ะ จ้ะ หน้าเพิ่นอยู่ใกล้ถนนเพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ เอาง่ายไปเฮ็ดเงินพี่น้องอยู่ไกลทางนำนั่นล่ะ ก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะเบิ่งค่ะน้ำจนอยู่ไร่นาสวนผสมเพิ่นค่ะเบิ่งน้ำ เพิ่นน่ะค่ะขับภาพอยู่พี่น้อง แต่น้ำเด้อค่ะนั่น ปลูกกล้วยอีกแล้วเบิ่งเพิ่นปลูกกล้วยพี่น้อง
ลงน้ำสวยมาก ทั้ง
เออไรหน้าสวนผสม
เอาเปียๆอยู่
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งน้ำขาวเปียพี่น้องเบิ่ง
ทั้งนี้ก็ขาวกัน
เบิ่งน้ำค่ะเบิ่งน้ำเบิ่งทางนี้ค่ะเบิ่งทางนี้ค่ะสิพาพี่น้องเบิ่งทางนี้เบิ่งค่ะเบิ่งน้ำท่วมยังว่าท่านในบ้านเขาพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งน้ำ
นี่
ท่วมหน้าพี่น้อง เอากับวันไหนบ้าน น้ำขาวเปียอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่งหน้าตรงนี้บาดเนี่ย
เฮ็ดจังได
เบิ่งหน้าตรงนี้
สิได้บ้านยามใดบาดยามใดมันสิแห้งให้
ปลาบ่อนแซวๆอยู่
ใส่
ทั้งที่
เบิ่ง ทางนี้มีปลาบ่อนบ่ เบิ่งน้ำเบิ่งปันทะเลพี่น้องน้ำปันทะเลค่ะน้ำปันทะเล น้ำฝนปันทะเลพี่น้องอันเขากับบ้านในบ้านน้ำกับพ่อปันทะเลบ้านนี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เราก็เห็นปีนี้แหละพี่น้องฝนดีครับ น้ำพ่อปันทะเลค่ะ เอ้ย แจ้งว่าไม่อย่างเนาะธรรมชาติก็ได้ อืม ธรรมชาติเทศมนุษย์แล้วค่ะหอดย่ามแล้วเนี่ยหอดย่ามกับบ่ได้ว่านเขาพี่น้องละเบิ่งปันทะเลค่ะ เป็นน่ะค่ะเบิ่ง โอ้ยทะเลค่ะทะเลอยู่บ้านทะเลสารพี่น้องเจ้าจอดเฮ็ดหยัง
เอา โอเค
ฮะ จะทำไมพุ่นน่ะค่ะ เบิ่งทะเลค่ะเบิ่งทะเล ทะเลค่ะพี่น้องเบิ่งทะเลค่ะ
เปิดไฟ บ่ไปเลี้ยงนะ
น้าตาเลี้ยงนะ ก็ก็บ่เกิด
เออ
อ่ะพุ่นน่ะค่ะเบิ่ง
เจ้ามาแต่ไส
เจ้าน่ะ
มาแต่ไส เลี้ยงหน้าตรงไหน
โอ้
โอ้ เออ
จ้า น้ำทะเลค่ะทะเล ทะเลบ้านนอกค่ะเบิ่งทะเล ว้าว โอ้ยไงหน้าต้นผสมเพิ่นเนาะพี่น้องเบิ่งงามคักค่ะ
เก็บเห็ดน้ำหนักปันบ่
ฮะ
ปันไม่เก็บเห็ด
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่ออกสิไปหยัง
เอา
อ่ะค่ะ
เจ้านี่นะพูดได้สองสามดอกอยู่นี่ล่ะ เห็ดไข่เห็ดไอ้
อีหลอด อีหลอดก็ยังว่าได้สองสามดอกนั่น
แล้ว กระดอกกะอ่อน ไอ้ หน้าค้ำก็นาย
ค่ะใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
รู้กันเลยสองสามดอก
นี่ค่ะทางเข้าบ้านค่ะทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
ปลาบอกมันมี
นี่ค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อน ทางเข้าบ้านจ้า อ้อมบ้านค่ะนี่ทางอ้อมบ้านบ่ค่ะ ที่รถแล่นอยู่เนี่ยค่ะคือทางอ้อมบ้านค่ะ ไอ้ค่ะ นี่คือบ้านลูกสาวค่ะพี่น้อง
มาถ่าย
อืม เข้าบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ว้าว โอ้ทางบ่ดีพี่น้อง ไปเลี้ยงนะ มาตาเลี้ยงนะ ค่ะใกล้ถึงทางเข้าบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะทางเข้าบ้านค่ะทางเข้าบ้าน
ยังดังกอกแกกกอกแกก
ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะล้อมันนั่นละล้อมันมาหยอดน้ำมันถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนหอดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ มาหอดบ้านแล้วค่ะยายผายหอดบ้านแล้วค่ะ
เอาผู้ใดมาเปิดประตูไว้
นะ เอาจักแล้ว
แล้วเจ้าบ่ปิด
เอากับว่าปิดขอยก็งับไปบักนิ้วบักนิ้ว
นิ้วมันอยู่บ่เตะ
เออ ว่ามันไกลเขาไปกินของเบิดละติ
สั่งมันว่าตอนยังอยู่
มาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนคอยลงรถก่อนพี่น้องบ้าน
โดดเลย
นี่ผู้ขับรถพ่อใหญ่
โดดจะยัง
พ่อใหญ่ขับรถจ้านี่
โดดโดดว่าแต่
โดดว่าได้ดอกตั้งแต่ว่าโดดก็ซ้ำนี่
ว่าแต่บ่เก็บ
จะโดดดีแล้วรถไปใช้ว่าได้เลย
นั่นแหละว่าแต่บ่เก็บโดดเลย
โอ้ยเอาเสียมหน่อยลงเนี่ยพ่อใหญ่
เอาไว้หันละก็เทียนไปเขียนงัวเบิ่งงัว
ค่ะถึงบ้านแล้วค่ะนั่งพักผ่อนกันเด้อค่ะบ้านเพื่อนๆแม่พายก็สิไปนั่งพักผ่อนกันค่ะถึงบ้านแล้วค่ะมาจากหน้าไปเลี้ยงหน้าค่ะพี่น้อง
เอาได้ คนกกหลัก อืม ไปไปคนกกหลักงัวอยู่นี่ล่ะ
ไปเลี้ยงหน้ามากค่ะพี่น้อง
กกหลักงัวมัน
บัดที่นี่ก็สิมานั่งพักผ่อน ค่ะเมื่อย เมื่อยเด้พี่น้องเมื่อยเมื่อย โอ้ยนี่ค่ะบ้าน นี่ค่ะหลังบ้านเนาะค่ะเนาะนี่คือหลังบ้านค่ะเพื่อนเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็มีกันเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนคลิปหน้าก็มาพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ